คกลางและภาคเหนือตอนล่าง ทั้งที่ตั้งใจมุ่งหน้ามาเรียกร้องเงินจำนำข้าว เกิดขึ้นภายหลังนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่พูดคุยทำความเข้าใจนะครับ พร้อมรับปากว่าจะเร่งจ่ายเงินให้ชาวนาในสัปดาห์หน้า เบื้องหลังการพูดคุยครั้งนี้มีที่มาอย่างไร ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ขบวนคาราวานของกลุ่มชาวนาภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างภายใต้การนำของนายชาดาไทยเศรษฐ์อดีตสสจังหวัดอุทัยธานีพรรคชาติไทยพัฒนายูเทิร์นกลับบ้านทันทีหลังได้รับการยืนยันจากนายกรัฐมนตรีว่าจะได้รับเงินค่าจำนำข้าวที่ค้างอยู่ภายในสัปดาห์หน้ารถอีแตนรถอีแต๊กและรถที่ใช้ในการเกษตรกว่า 500 คันนำขบวนชาวนากลุ่มนี้ออกเดินทางจากจังหวัดอุทัยธานีเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครโดยมีเป้าหมายอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเรียกร้องเงินจำนำข้าวโดยเฉพาะชาวนาอุทัยธานีที่น้อยใจว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับเงินค่าจำนำข้าวช้าที่สุดแต่เมื่อเดินทางถึงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อช่วงค่ำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและพักค้างแรมบนถนนสายเอเชียบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 4 นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องหลายคนได้เดินทางไปทำความเข้าใจกับนายชาดาไทยเศรษฐ์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งบนโต๊ะเป็นการพูดคุยนายกรัฐมนตรีได้ทราบถึงปัญหาและเห็นว่าข้อเรียกร้องของชาวนาตรงกับสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่พร้อมรับปากว่าจะเร่งจ่ายเงินจำนำข้าวให้กับชาวนาอุทัยธานีที่เข้าร่วมโครงการ 17,000 ครอบครัว วงเงินกว่า 3,000 ล้านบาทและคาดว่าจะจ่ายครบทั้งหมดไม่เกิน 6 สัปดาห์
วันนี้ เรามาเพื่อทวงเงินเรานะครับเราก็จะกลับบ้าน แล้วก็เราต้องการพบท่านนายกนะครับก็ได้พบ นะครับด้วยความเคารพว่า ได้พบท่าน แล้วก็ได้พูดคุยกันผมได้พบท่านนายก แล้วก็ได้บอกผ่านสื่อมวลชนไปว่าผมต้องการพบท่านนายกแล้วก็บอกว่าเพื่อพี่น้องชาวนาทั่วประเทศ และได้พูดคุยกันเรื่องถึงวิธีการ ที่จะหาเงิน นะครับที่จะหาเงิน ท่านนายกก็บอกว่าแนวทางตรงกันนะครับท่านจะทำให้พี่น้องชาวนาทั่วประเทศภายใน 2-3 วันนี้ก็คือว่า จะทำเรื่อง เอาเงิน ในส่วนที่มีนะครับแล้วก็นำเสนอกับผู้ที่ กฎหมายกำหนดไว้อันนั้นก็เป็นเรื่องของท่านท่านต้องทำนะครับและท่านก็ยืนยันแล้วว่าท่านก่อนที่จะเจอผมท่านก็ตั้งใจจะทำนะครับ
เบื้องหลังการพูดคุยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ โดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เดินทางเข้าหารือกับนายชาดาเพราะเกรงว่าหากมีการชุมนุมปิดท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของต่างชาติและอาจเปิดช่องทางให้กลุ่มผู้ไม่หวังดีแทรกแซงกลายเป็นประเด็นทางการเมือง จากนั้นนายยันยงพวงราช นายณัฐวุฒิใสเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายวราเทพรัตนากร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินทางเข้าพูดคุยเพื่อสอบถามข้อมูล แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป กระทั่งในช่วงค่ำนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รวมทั้งนายกิตติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เดินทางไปพูดคุย จนได้ข้อสรุปร่วมกันเป็นที่น่าพอใจทำให้กลุ่มเกษตรกรชาวนายอมถอยเพื่อให้รัฐบาลได้ดำเนินการ โดยมีเงื่อนไขว่าหากไม่เป็นไปตามสัญญา ชาวนากลุ่มนี้จะกลับมาทวงเงินจำนำข้าวอีกรอบ โดยจะยกระดับปิดสนามบินสุวรรณภูมิทันที ทีมข่าวภูมิภาค NBT News Focus